โอ้โห ชนกล้องเลยไหม โอเคบอยถ้าเขาพูดถึงสินค้าตัวไหนบอยก็ซูมเข้าไปตัวนั้น เอากล้องไปใกล้ๆซูมตัวนั้นได้เลย แป๊บนึง แชร์ยัง สี่ท่านแล้ว6แล้ว7แล้วโอเคนะครับ11แล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค17แล้ว เอาเราจะเจอกันที่แผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเดี๋ยวจะมี MC สาวสวยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แชร์กันไปก่อนนะครับ16แล้วนะครับ แชร์กันไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ วันนี้สินค้าลดราคาพิเศษมากมายนะครับไม่เห็นหน้าพี่ปองหรอกวันนี้ไม่เห็นหน้าง่ายๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะเอาถูกใจก่อนพี่บอยแชร์ยังพี่บอยอ่ะ
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตอะค่ะ
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตละครับสวัสดีค่ะรวยนักรักเลยสวัสดีจ้าพี่ชลิตาแชร์เราจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ได้ยินแต่เสียงพี่ปองเนาะไม่เห็นหน้าเลยไปชอบแล้วเมื่อวาน <laughs> โอ้ยวันนี้เป่าก็มีของดีมานำเสนอนะพี่จะ CF หรือจะสั่ง inbox มาก็ได้นะครับได้ สองแล้วเดี๋ยวแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บเดียวน้องๆก็รอแชร์อยู่ <laughs> บางคนไม่มีกระดิ่งสั่นเตือนเลยบางคนอ่ะ บอกว่าพี่ต้องแชร์นะไม่งั้นหนูไม่รู้เลยโอเคได้เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเห็นสาวสวยเดินผ่านไหมนั่นแหละใช่เลยนะเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องพูดถึงสาวอ้อมนะเลิกคุยกับเขาละ
รุ่นนี้เขาหมดรุ่นค่ะหมดรุ่น
<laughs> รุ่นสาวอ้อม เมื่อเป่าได้ถังน้ำมาอ้าวมีถังแถมด้วยเหรอ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยซื้อเป่าได้ถังน้ำมาด้วยเขาบอกมีแถมถังน้ำ แหมคุณลูกค้าคนไหนซื้อแล้วก็บอกได้นะจ๊ะบอกได้ ซื้อแล้วซื้ออีกได้นะครับ
มีแล้วมีอีกก็ได้จ้า
จ้าจ้าจ้าโอเคเลยนะจ๊ะโอเคเลยนะ แชร์กันรัวๆเลยนะครับโอเคนะครับ มีดอกไม้ให้ด้วยรวยนักรักเลยขอบคุณนะครับขอบคุณที่แชร์ให้นะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเปานะครับช่วงนี้ เดี๋ยวยังเหลืออีกเพจหนึ่งยังไม่ได้แชร์เพจของสาขา ทวีกิจร้านถูกใจใกล้บ้านคุณยังไม่ได้แชร์เลย เดี๋ยวแชร์ให้เขาก่อนแชร์ให้เขาก่อนแต่เขาจะน้อยใจว่าไปแชร์จะไปเพจอื่นของนี้ไม่แชร์ให้เลยทนอยู่หรืออยู่ทนกำลังชมสวัสดีครับคุณทนอยู่สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยน้อยนานาสวัสดีจ้าสวัสดีเอาแชร์ต่อๆกันไปด้วยโอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว24แล้วขึ้นมาแล้วนะครับไม่ต้องการเยอะแต่ละรอบเราต้องการแบบอยู่กันดูกันยาวๆจนกระทั่งจบรายการนะครับ แต่ของ PNG เขาจะน้อยใจไหมเนาะนี่นะมองไป PNG ฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ยเขามีเต้นโชว์ด้วยพี่วันเขามีเต้นโชว์ด้วย <laughs> เราเคลียร์กันแล้วใช่ไหม
ขอเป่าก่อน
ขอเป่าก่อนใช่ไหมว้าขนาดนั้นเหรอพี่วันฮะ โอ้ยหัวใจเยอะแยะเลย โอ้ใครส่งหัวใจมาให้
สวัสดีค่ะ
เอ็มหัวใจให้เราหรือเปล่า
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่
ใช่ใช่ใช่ ถึง
รับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะคะก็และคุณลูกค้าที่อยู่ภายในห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์แห่งนี้นั่นเองนะคะอาจจะเจอกันนะคะกับโปรโมชั่นจากทางบริษัทไลออนค่ะมีในส่วนของผงซักฟอกเปานะคะปรับผ้านุ่มไฮคาร์ดและรวมไปถึงล้างจานไลปอนเอฟด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทีมงานและเป็นกำลังใจให้กับนะคะทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ด้วยนะจ๊ะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแชร์กันหรือยังเอ่ยนะคะแชร์กันกี่ร้อยคนแล้วคะนี่นะคะเข้ามาชมกันกดหัวใจให้ด้วยนะคะกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะอันนี้เลยจ้ะ
ถ้าเขาโชว์ตัวไหนก็ เอาไปใกล้ๆ โอเค เสียงเป็นไง
ค่ะกี่คนแล้วคะตอนนี้นะคะโอ้โห25 หมื่น
25,000
25,000นะคะ25,000คนแล้วนะคะเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับผงซักฟอกเปานะคะคุณลูกค้าค่ะที่ใช้สูตรเข้มข้นนะคะและเป็นเปาวินวอชกันก่อนนะคะซึ่งเราลดราคาสุดพิเศษสำหรับเปาวินวอชนะคะมีให้เลือก2สีนะมีให้เลือก2สีค่ะเปาวินวอชซอฟผสมสารปรับผ้านุ่มนะคะเปาวินวอชกลิ่นเซนชวลไวโอเลตเป็นกลิ่นหัวน้ำหอมนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้าค่ะที่บอกว่าต้องการใช้น้อยแต่เน้นการขจัดคราบรับเป็นสูตรเข้มข้นของเราได้นะคะเราก็ลดราคาสุดพิเศษปกติถุงนี้อยู่ที่ถุงละ69ลดราคาเหลือเพียงแค่54 บาทเท่านั้นนะคะ ของแถมด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมเพจนี้นะคะรับชมไลฟ์สดของเราอยู่นะคะซื้อ1ถุงค่ะแถมปรับผ้านุ่มนะคะอีก1ถุงนะคะสั่ง2ถุงนะคะสั่ง2ถุงแถมถังน้ำให้อีกจ้านี่เลยนะคะคุณลูกค้า รับได้เลยนะคะกับผงซักฟอกเปาสูตรเข้มข้นนะคะและยังมีกับเปาสูตรมาตรฐานค่ะ คุณลูกค้าบางท่านนะคะอาจจะชื่นชอบนะคะในส่วนของสูตรนาโนนะคะก็แนะนำกับเปานาโนเทคค่ะมีให้เลือก3สีนะคะเปานาโนเทคนะคะเปาไว้เน้นซักผ้าสีขาวนี่คือแบบนี้นะคะสูตรที่ดูแลผ้าสีขาวนะคะสูตรนี้ค่ะเหมาะสำหรับผ้าขาวทุกชนิดนะคะคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าอยากจะได้กลิ่นหอมรับเป็นเปาซอฟนะคะถุงสีชมพูสูตรนี้จะมีสารปรับผ้านุ่มมาให้แล้วนุ่มหอมถนอมใยผ้าด้วยนะคะสำหรับเปาซอฟของเราค่ะและอีกหนึ่งสูตรเปาคัลเลอร์นะคะสูตรนี้ดูแลผ้าสีโอ้นี่เลยค่ะคงความสีสดใสให้กับเสื้อผ้าของคุณลูกค้านะคะให้ดูเหมือนใหม่ตลอดการซักและสวมใส่นั่นเองจ้าซึ่งเราก็จัดพิเศษเลยนะคะคุณลูกค้าที่ดูไลฟ์สดของเราอยู่ณตอนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า5ถุง100 บาทนะคะแถมฟรีแถมค่ะ แถมถังน้ำนะคะนี่เลยค่ะอันนี้เลยค่ะ100 เดียวค่ะ100 บาทนะคะแถมถังน้ำนะคะนี่เลยแบบนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็ดีนะคะหรือคุณลูกค้าที่อยู่ภายในร้านก็ได้นะคะได้ยินเสียงแล้วนะคะเลือกรับกันได้เลยค่ะกับผงซักฟอกเปาของเรา5ถุง100 บาทนะคะมีส่งฟรีไหมคะมีส่งฟรีไหมเอ่ยนะคะจัดส่งนะคะจัดส่งได้เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าเลือกได้เลยค่ะคอมเมนต์มานะคะอยากจะได้สีไหนนะคะอยากจะได้กี่ถุงกี่ชุดนะคะเดี๋ยวทีมงานนะคะแอดมินตอบให้ค่ะหรือคุณลูกค้าที่บอกว่าอยากจะได้สินค้าอื่นๆนะคะเราก็มีกับสูตรน้ำนะคะสูตรน้ำค่ะ
น้องหมอนพรุ่งนี้มีเข้าแต่วันนี้หมดแล้ว
ค่ะ
วันนี้หมดพรุ่งนี้มีของนะคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีนะคะอันนี้ค่ะยังมีของกันอยู่นะคะคุณลูกค้าขนาด900
ไซส์ 900
กรัมก็สั่งได้นะคะถุงละ35 บาทนะคะ3ถุงแถมถังน้ำอีก1ใบนะคะ3ถุงแถมถังน้ำแถมยาสีฟันให้ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้มีของ
สั่งได้นะคะสั่งได้เลยค่ะ3ถุงแถมถังน้ำใช่ไหมคะนี่เลยค่ะถังน้ำนะคะ3ถุงเราก็แถมถังน้ำนะคะแถมให้เลย
แถมถังน้ำหรือว่ายาสีฟัน
ค่ะได้เลยนะจ๊ะสูตรน้ำค่ะถัดมานะคะต่อเนื่องกันที่สูตรน้ำนะคะสูตรน้ำสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้สูตรน้ำกันอยู่นะคะสูตรน้ำค่ะป้ายคราบได้ซักผ้าได้นะคะตัวนี้นะคะขจัดคราบได้ดีเลยนะคะสูตรน้ำนะคะขนาด700 มิลลิลิตรของเราถุงใหญ่ๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะถุงใหญ่ๆนะคะมีให้เลือกกี่สีเอ่ย6สี6สีไหมคะ2 3 4 5 6โอ้โห6สีนี่เลยนะจ๊ะ6สีค่ะถุงละ45 บาทนะคะ45 บาทเท่านั้นค่ะ3ถุงนะคะ3ถุงแถมถังน้ำอีกค่ะ3ถุงเราก็แถมนะคะคุณลูกค้าสั่งแค่3ถุงสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมไลฟ์สดของเรานะคะคุณลูกค้าจ๋ามาดูก่อนได้นะคะ อยากจะได้สีอะไรนะคะอยากจะได้สูตรไหนนะคะบอกกับพนักงานทีมงานหรือนะคะบอกกับแอดมินของเราได้เลยนะคะคอมเมนต์มานะคะและใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะคุณลูกค้านะจ๊ะสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์ดูแลเสื้อผ้าค่ะในส่วนของผงซักฟอกเป้านะคะและยังมีกับปรับผ้านุ่มนะคะปรับผ้านุ่มไฮคาร์ดนี่เลยค่ะที่บูธมี3สีนะคะ3สีค่ะสีชมพูสีเหลืองและสีม่วงนะคะนี่เลยค่ะ3สีแบบนี้นะคะ แพ็คละ26 บาทนะคะแพ็คละ26 บาทเท่านั้นนะคะ1แพ็คเรามี3ถุงนะคะคุณลูกค้าจ๋าปกติแพ็คละ35ลดราคาเหลือแพ็คละ26 บาทเท่านั้นนะคะแพ็คละ26 บาทหอมหอมใช้กับผงซักฟอกนะคะหอมมากนะคะหอมจริงๆนะคะอยากให้คุณลูกค้าได้รับไปนะคะสั่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะแพ็คละ26 บาทนะคะและยังมีกับนะคะ ล้างจานไหมคะล้างจานค่ะเรามีกับผลิตภัณฑ์ล้างจานด้วยนะคะล้างจานนี่เลยค่ะดูแลจานชามครั้งใดนะคะต้องล้างจานไลปอนเอฟนะคะสูตรอนามัยค่ะซึ่งนะคะวันนี้เราก็แนะนำเป็นกลิ่นใหม่ของเรานะคะกลิ่นนะคะกลิ่น Japanese Peach ซึ่งเป็นกลิ่นลูกพีชญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นกลิ่นใหม่จากทางบริษัทไลออนเลยนะคะกลิ่นหอมนะคะไร้กลิ่นติดจานด้วยนะคะไร้สารตกค้างแน่นอนนะคะสำหรับนะคะล้างจานของเราค่ะแพ็คละ51 บาทและคุณลูกค้ารับเป็นถุงก็ได้นะคะถุงเดียวนะคะแบบถุงเดียวแบบนี้นะคะไปทดลองใช้ลดราคาเหลือเพียงแค่17 บาทเท่านั้นนะคะปกติถุงนี้อยู่ที่25 บาทเลยนะแต่ลดราคาเหลือเพียงแค่17 บาทนะคะ17 บาทเท่านั้นค่ะฟังดีๆนะคะไม่ใช่27นะคะ17 บาทราคาประหยัดด้วยนะคะสำหรับล้างจานนะคะล้างจานไลปอนเอฟค่ะ เอามาเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋า รับชมกันอยู่ไหมเอ่ยนะตอนนี้นะคะผงซักฟอกเปาของเรายังมีกันอยู่นะคะ5ถุงร้อยนะคะ5ถุงร้อยไหมคะ5ถุงร้อยนะคะแถม
ยังมีกะละมัง
ค่ะกะละมังนะคะอ่ะใครที่อยากได้กะละมังไหมเอ่ย
มีแจกอันนี้แจก
อันนี้แจกฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ 5ใบนะคะ
เอากี่ใบกี่ใบดี 5 ใบแจก5ใบนะ
อ่ะเชิญค่ะคุณลูกค้าจ๋าเชิญเลยนะคะอันนี้นะคะฟังดีๆสำหรับคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่รับชมไลฟ์สดของเราอยู่นะคะณตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วนะคะนำหลักฐานมารับของแถมที่บูธของเรานะคะที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะภายในพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ค่ะระยะเวลาถึงพรุ่งนี้นะคะให้แค่5ท่านนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะนำหลักฐานมาที่บูธของเรา5ท่านเท่านั้นค่ะเราแจกกะละมังให้ฟรีเลยนะคะแจกกะละมังนะคะมาก่อนได้ก่อนนะคะมีแค่5ท่านเท่านั้นนะจ๊ะรีบได้รีบนะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับของแจกนะคะจากบูธกิจกรรมเป่านะคะพวกเราทีมงานจัดรายการเพียงแค่3วันเท่านั้นนะ
เชิญครับเชิญ เป่าเป่า
3 วันเท่านั้นค่ะพรุ่งนี้คุณลูกค้านำหลักฐานนะคะมารับของแจกของเราได้เลยนะคะที่นะคะห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะและรอบโปรโมชั่นนะคะนาทีทองค่ะ5ถุง100 บาท
อ๋อคุณพี่จินตนาอีกแล้วแชร์ให้แล้วนะคะคุณพี่จินตนา
ค่ะคุณพี่จินตนาขอบพระคุณด้วยนะคะอันนี้ค่ะโปรโมชั่นของเรายังมีกันอยู่นะคะ5ถุง100 5ถุง100ให้กี่ชุดดีคะมีกี่ชุดเอ่ย
เอาตอนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่ะ
อ่ะ ห้าชุดตอนนี้
กี่ชุดคะ5ชุดใช่ไหมคะ
คุณลูกค้าแคปหน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ
มารับของแจกพรุ่งนี้นะ
ค่ะอันนี้ค่ะ5ถุง100 บาทแถมถังน้ำนะคะเพียงแค่100 บาทเท่านั้นแถมถังน้ำอีก1ใบนะคะให้แค่5ชุดนะคะ5ชุด5ท่านนะคะแคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวแอดมินจะตอบกลับนะคะคุณลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ5ถุง100 บาทเราแถมถังน้ำนะคะเพียงแค่100 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าที่นะคะที่อยู่ภายในห้างทวีกิจแล้วก็ได้ยินเสียงกับการประชาสัมพันธ์นะคะก็รับได้เช่นกันนะคะคุณลูกค้าจ๋าเดินมาที่บูธกิจกรรมของเราได้นะคะและคุณลูกค้าที่รับชมไลฟ์สดของเราอยู่ก็ได้นะคะแคปหน้าจอนะคะหรือว่ามีความประสงค์นะคะ อยากจะรับนะคะชุด gift set ของเราแบบนี้นะคะ5ถุง
5 ถุง 2 ชุด
5ถุง2ชุดนะคะ
ของพี่จินตนานะครับคุณพี่จินตนานะครับ
ของพี่จินตนาขอบพระคุณด้วยนะคะเหลือ3ค่ะเหลือ3ชุดค่ะ100 บาทนะคะ5ถุง 100บาทนะคะได้ผงซักฟอกถึง 5
มาแคปหน้าจอเลย ให้ครับ
สีได้เลยนะคะ
ถุงนะ ได้ผงซักฟอกถึง5ถุงนะคะ
สีได้นะ
แถมถังน้ำให้1ใบถังน้ำมี2สีอ่ะสั่งดูสั่งถังน้ำมี2สี
พี่ครับ ให้เขามาแคปไว้นี่นะครับลูกค้า
ค่ะถังน้ำนะคะมี2สีนะคะเดี๋ยวจัดส่งไปให้นะจ๊ะคุณลูกค้า
พี่ครับเอามาให้ลูกค้าก็แคปหน้าจอหน่อยครับ
ค่ะ
ชุดเมื่อกี้นะครับ
ค่ะชุดเมื่อกี้นะคะลูกค้าแคปเลยค่ะแคปเลยนะคะ
แคปหน้าจอเลยนะครับสำหรับคุณพี่จินตนานะครับรับ
ค่ะแคปเลยค่ะ ค่ะ
5 ถุง 2 ชุดเลย
ค่ะ เหลือ3ชุดค่ะ ค่ะแคปหน้าจอแล้วนะคะช่วยกด1ให้ด้วยนะคะกด1ให้ด้วยนะจ๊ะค่ะนี่เลยค่ะ
แม่ค้าหัดใหม่ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะคุณพี่คะสั่งได้เลยนะคะจองกันได้นะคะ5ถุง100 บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าอยากจะได้โปรโมชั่นไหนนะคะมาดูกันก่อนนะคะกับสินค้าจากทางบริษัทไลออนค่ะบริษัทไลออนนะคะมีสินค้ามากมายให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้
มาแล้วกด 1ให้แล้วนะคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะกด1ให้แล้วนะคะคุณลูกค้าที่มาดูไลฟ์สดนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับนะคะโปรโมชั่นของบริษัทไลออนนะคะ5ถุง100กับผงซักฟอกเปาค่ะหรือจะรับเป็นสูตรน้ำนะคะสูตรน้ำก็มีนะคะถุงละ44 บาทเท่านั้นนะคะสูตรน้ำนะคะกี่ถุงดีเอ่ยอารอบนาทีทองกี่ถุงดีคะ
เอา5 ถุงก็
ค่ะ3ถุงนะคะ
แถมเหมือนกัน
ค่ะ3ถุง3ถุงก็แถมค่ะ3ถุงเท่าไหร่เอ่ย3ถุงนะคะถุงละ44บาทช่วยคิดนิดนึงนะคะ
132
132 บาทนะคะ
เลย
132 บาท
พี่อ้อมใจดีค่ะ
ค่ะ3ถุง3ถุงแถมถังน้ำนะคะ132 บาทให้ยาสีฟันอีก1หลอดนะคะโอ้โหให้ยาสีฟันอีก1หลอดนะคะ
ก็
ค่ะแถมยาให้ยาสีฟันอีก1หลอดด้วยนะคะเซ็ตเฉพาะไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ3ถุงค่ะ3ถุงแถมถังน้ำ132 บาท ค่ะค่ะเอาไม่จำกัดเลยนะคะรัวๆค่ะรัวๆเลยนะคะรัวๆเลยค่ะ
กี่ชุดก็ได้ไม่จำกัด เหมาได้เหมาได้นะคะ เหมาได้
เซตนี้นะคะซักผ้าสูตรน้ำ3ถุงนะคะ
สีไหนก็ได้
แถมถังน้ำ1ใบแถมยาสีฟันอีก1หลอดจ่ายเพียงแค่132 บาทนะคะ
ไม่จำกัด
132 บาทไม่จำกัดจำนวนค่ะรีบเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีนะคะมี6สีสำหรับซักผ้าสูตรน้ำนะคะมี6สีค่ะคุณลูกค้าหยิบกันได้นะคะแบบไหนก็ได้บอกได้เลยนะคะอันนี้เลยค่ะมีไหมคะคุณลูกค้าตอนนี้นะคะสำหรับนะคะซักผ้าสูตรน้ำนะคะเพียงแค่3ถุง3ถุงแบบนี้นะคะ132
หมดเลยนะ
บาทเราให้ถังน้ำนะคะเราให้ถังน้ำให้ยาสีฟันนะคะเดี๋ยวดูถังน้ำก่อน ขอถังน้ำสีเขียวให้คุณลูกค้าดูหน่อยนะจ๊ะขอถังน้ำสีเขียว
3 ถุง
นะคะ3ถุง132 บาทแถมถังน้ำแถมยาสีฟัน อ่ะนี่เลยนะคะอ่ะ ใครที่บอกจะรับสูตรน้ำเอ่ยนะคะสูตรน้ำค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าแคปหน้าจอเลยนะคะไม่จำกัดจำนวนนะสำหรับสูตรน้ำค่ะปกติถุงเดียวอยู่ที่79นะคะถุงเดียว79
ไม่จำกัดค่ะ
2ถุงก็158ใช่ไหมคะอ่ะ158นะคะแต่วันนี้เราลดราคาค่ะ3ถุงนะคะ3ถุงเพียงแค่132 บาทแถมถังน้ำ แถมยาสีฟัน
ชุดน้ำ 3 ถุง2
นะคะ
ชุด
อ่ะ3ชุด2ชุดแล้วนะคะแคปหน้าจอค่ะ
แคปหน้าจอเลยครับสีชมพูอ่อนนะครับ
ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ
สีชมพูอ่อนนะครับ
สีชมพูอ่อนทีมงานจัดเลยนะคะเดี๋ยวเผื่อลูกค้ามารับนะคะลูกค้าสะดวกมารับเองก็ได้นะคะหรือว่านะคะจะแคปหน้าจอนะคะหรือว่าสั่งแอดมินก็ได้นะคะจะส่งถึงบ้านก็ได้นะคะสีชมพูอ่อนนะคะ3ชุดเดี๋ยวให้ยาสีฟันได้ถังน้ำนะคะเพียงแค่132 บาทเท่านั้นค่ะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ2โปรโมชั่นนะคะ2โปรโมชั่นนะคะคุณลูกค้าแวะดูก่อนได้เลยค่ะเป้านะคะ5ถุง100บาทก็มีนะคะหรือจะรับเป็นสูตรน้ำ3ถุงนะคะ3ถุงแถมถังน้ำก็รับได้เลยนะคะ
อันนี้สูตรน้ำลดเหลือ132 บาท
ตอนนี้นะครับนะลูกค้าในห้างทวีกิจก็เยอะอยู่นะครับ
นี่เลยค่ะตั้งนี่เลยนะคะตั้งไว้นะคะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะอันนี้2โปรโมชั่นนะจ๊ะคุณลูกค้า
ครับ
สีแดงหนึ่งชุด
เผื่อลูกค้าสนใจค่ะค่ะ
สูตรน้ำสีแดงหนึ่งชุดครับผม
สูตรน้ำสีแดงอีก1ชุดนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่รับนะคะขอบพระคุณด้วยนะคะตอนนี้นะคะสูตรน้ำนะคะ3ถุงให้ถังน้ำเลยนะคะ
132 อ๋อ อ๋อคุณพี่จินตนาอีกแล้วนะครับนะ
โอ้โหคุณพี่จินตนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะคุณพี่จินตนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะคะขอบพระคุณด้วย
แคปหน้าจอเลยนะครับ
น่ารักมากๆนะคะเดี๋ยวมานะคะมาคุณพี่ขามาที่นี่นะคะบอกว่าเป็นคุณพี่จินตนาเดี๋ยวหนูจะพิเศษให้เลยค่ะได้ใจหนูไปด้วยนะคะคุณพี่นะคะค่ะ อันนี้ก็นะข้างหลังใหม่แล้วกันนะจ๊ะอันนี้นะคะยังมีกันอยู่นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะนี่เลยค่ะหน้าร้านรับได้นะคะไลฟ์สดรับได้นะคะมาค่ะมาดูกันก่อนนะคะกับนะคะโปรโมชั่นจากทีมงานบริษัทไลออนค่ะทั้งผงซักฟอกเปานะคะปรับผ้านุ่มไฮคาร์ดล้างจานกับไลปอนเอฟนะคะคุณลูกค้า5ถุง100บาทเราก็มีนะคะสูตรน้ำ3ถุงนะคะแถม ทางน้ำแถมยาสีฟันก็มีนะคะคุณลูกค้าจ๋าอ่ะมาดูกันได้นะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้าที่บอกว่านะคะซื้อครบนะคะซื้อครบ299เราก็มีกะละมังนะคะสำหรับกะละมังค่ะกะละมังเราแถมให้เลยนะจ๊ะเราแจกฟรีค่ะตอนนี้นะคะกะละมังเหลือ
แคปหน้าจอแล้ว นะครับลูกค้ารับอยู่นะครับ
กะละมังแจกนะคะกะละมังแจก5ใบนะคะตอนนี้กะละมังเราแจก5ใบนะคะคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะแคปหน้าจอนำหลักฐานมารับของแถมที่บูธของเรานะคะอันไหนคะชุดพิเศษนะคะชุดพิเศษค่ะอันนี้ค่ะชุดพิเศษนะคะกับนะคะเปาสูตรเข้มข้นซื้อคู่กับนะคะล้างจานนะคะอ่านแบบนี้นะคะ
ครับผม
อ่ะขอจัดนิดนึงค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะค่ะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่บอกว่าใช้สูตรเข้มข้นนะคะสูตรเข้มข้นซื้อคู่กับร้านจานไลปอนเอฟนะคะเซตนี้เพียงแค่105 บาทนะคะแถมยาสีฟันแถมถังน้ำนะคะโอ้โห105 บาทค่ะคุณพี่จินตนาจ๋านะลองหาคุณพี่จินตนาอีกแล้วนะคะ ไม่จำกัดจำนวนอีกเช่นกันนะคะคุณลูกค้าแถมถังน้ำเซตนี้105 บาทนะคะพี่นาขอนิดนึงนะคะให้ลูกค้าดูก่อนนะคะเผื่อลูกค้ามานะคะทางไลฟ์สดยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้นะคะ กิจกรรมเปาค่ะผงซักฟอกเปานะคะลดราคานะคะเปาสูตรเข้มข้นนะคะสูตรเข้มข้นนะคะซื้อคู่กับล้างจานไลปอนเอฟนะคะล้างจานไลปอนเอฟแถมยาสีฟันซอลนะคะแถมถังน้ำอีก1ใบ105 บาทโอ้โหหมดนี่105 บาทค่ะถูกมากนะถูกจริงๆนะคะถูกดีมีของแถมนะคะทีมงานได้กล่าวไว้นั่นเองนะคะถูกดีมีของแถมเซตนี้105
อีก <laughs>
บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าโอ้โหตอนนี้นะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่สนใจนะคะภายในร้านก็ดีนะคะหรือว่านะคะภายในไลฟ์สดก็ได้นะคะเข้ามาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะหรือคุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกนะคะก็สามารถค่ะดูไลฟ์สดจากทางห้างทวีกิจนะคะในทุกๆวันได้เลยนะคะเพราะว่ามีจัดโปรโมชั่นสินค้าดีราคาถูกและของแถมเพียบนะคะของแถมมากมายให้กับคุณลูกค้าจริงๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะอ่ะตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมกี่ท่านแล้วคะตอนนี้
โอ้27,000แล้วครับ
27,000นะคะ
ครับผม
27,000นะคะได้กันไปเยอะแล้วนะคะได้กันไปเยอะไหมเอ่ยตอนนี้นะคะ
29,000แล้ว
29,000แล้ว
ค่ะได้กันไปเยอะไหมคะตอนนี้นะคะ
30
โปรโมชั่นไหน
30,000แล้ว
โปรโมชั่นไหนนะคะโปรโมชั่นไหนไม่ทันนะคะก็บอกนะคะก็บอกทีมงาน
30 แล้ว ซูมไปหาลูกค้าบ้างก็ได้
ครับผม 30,000แล้วนะครับ 30,000ท่าน
ได้เลยนะคะ ค่ะ 30,000แล้วขอบพระคุณด้วยค่ะคุณพี่จ๋าสวัสดีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ ช้อปปิ้งอยู่ภายในห้างทวีกิจก็เข้ามาดูได้นะคะคุณแม่ขาลูกค้าผงซักฟอกลดราคาค่ะลดราคานะคะสูตรเข้มข้นนะคะแบบนี้นะจ๊ะถุงละ54 บาทนะคะซื้อคู่กับล้างจาน อันนี้ค่ะซื้อคู่กับล้างจานนะคะ105 บาทได้ยาสีฟันนะคะได้ถังน้ำนะคะได้ถังน้ำนี่เลยแบบนี้นะจ๊ะ105 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากนะคะคุ้มจริงๆนะคะมีไม่เอ่ยนะคะมาดูกันก่อนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสินค้ามากมายนะคะสินค้ามากมายกดไลค์กดแชร์เราก็แจกนะคะแจกกะละมัง5 ท่านนะคะแจกกะละมังขอกะละมังด้วยจ้าขอกะละมังนะคะอ่ะนี่เลยกะละมังนะคะกะละมังแบบไหนนะคะขอกะละมังให้คุณลูกค้าดูหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะตอนนี้นะคะคุณพี่จินตนาอาจจะได้แล้วนะคะคุณพี่จินตนาอาจจะได้แล้วนะคะคุณพี่คะโนนนี้ค่ะคุณพี่จินตนานะคะมารับกะละมังที่หนูนะคะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่เวลา
เนี่ย ชาลิตา
10 นาฬิกานะคะถึง 18 นาฬิกาโดยประมาณนะคะซึ่งบูธกิจกรรมเราจัดรายการห้างทวีกิจวันสุดท้ายแล้วนะคะคุณลูกค้าและคุณลูกค้าที่รับชมไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์นะคะนำหลักฐานมาแสดงนะคะมาให้ทีมงานดูนะคะเดี๋ยวทีมงานจะแจกกะละมังค่ะให้กะละมังแค่5ท่านเท่านั้นนะคะเพียงคุณลูกค้าแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราค่ะและสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการนะคะต้องการ สินค้าลดราคา ชุดโปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการนะคะ รับชมย้อนหลังก็ได้นะคะแล้วก็มาสั่งกับพวกเราได้นะคะมาสั่งที่แอดมินก็ได้นะคะคุณลูกค้านำหลักฐานมาให้พวกเรานะคะเพียงคุณลูกค้าค่ะแคปหน้าจอก็ดีนะคะหรือว่านะคะนำหลักฐานที่กดไลค์กดแชร์ลงไปนะคะหน้าเฟซของท่านนะคะนำหลักฐานมารับสินค้าที่บูธของเรานะคะหรือ ที่ทีมงานของเราได้เลยนะจ๊ะมีสินค้ามากมายนะคะนอกจากผงซักฟอกนะคะก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายเลยนะคะเราไม่จำกัดจำนวนให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะจ๊ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆจากบูธกิจกรรมเป่านั่นเองค่ะฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับนะคะผงซักฟอกเป่านะคะปราบผ้านุ่มไฮคาร์ดล้างจานกับไลปอนเอฟนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะแล้วแคปหน้าจอนะคะหรือแสดงหน้าเพจมานะคะแถมแจกกะละมังฟรีนะคะแจกแถมให้ฟรีๆอีก1ใบเลยจ้าสำหรับนะคะรอบนี้ก็ขออนุญาตนะคะพักเพียงสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวนะคะส่งต่อนะคะแล้วก็จะเจอกับโปรโมชั่นอื่นจากทางห้างได้เลยนะคะสำหรับนะคะบูธกิจกรรมก็ขอตัวลากันไปแล้วนะคะต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคนะครับมาเลยพี่จินตนาอีกแล้วฝากกะละมังมากับแอดมินได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้นะคะ
โอ้ได้ครับได้ครับนะสำหรับคุณพี่จินตนานะครับนะ
ฝากได้
พิเศษ
พิเศษ
อ๋อถ้าพี่จินตนามาพรุ่งนี้นะครับรับพิเศษกันเลยครับกับทีมงานนะครับของเป่านะครับ
ไปด้วยเลยค่ะ
คนซัก
ฮะ
ร้อยเดียว
เหรอ
แล้วอ้อมจะไปเอง
ครับอ้อมจะไปเองใช่
ครับผม
อ้อมจะไปซักให้ก็
ไหมโอเค
ตอนนี้ก็อยู่ไลฟ์สดนะครับกับพี่ปองวรวัฒน์อยู่นะครับ
อ่ะ ครับ วันนี้อยู่กับสาวสวยนะครับก็เลยหน้าตาอาจจะสดชื่นดูกล้องมัน
นี่นะครับ
อันนี้ครับ
หันหนีไปเลย
อ๋อเหรอฝั่งนี้ใช่ไหมบอกว่าสาวสวยก็หันเลยเนาะ
กล้องหันหนีเลยโอ้ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าที่CF เอาไว้ทางไลฟ์สดหรือไม่ก็คุณลูกค้าที่ดูย้อนหลังเอาไว้
อ๋อของพี่ได้กะละมังไหมได้เนี่ยได้ไหม
ครับ ได้ไหม
ของพี่
จ้า
ชาลิตา
ได้ค่ะ
ได้เนาะได้
ครับตอนนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ของลูก
เขากำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ
เอาได้ครับผมได้อยู่นะครับ
<laughs> ได้อยู่อ้อมดูย้อนหลังก็ได้นะครับ สายรุ้งถ้าดูไลฟ์สดช่วงนี้สายรุ้งตอบคำถามให้ลูกค้าหน่อยแล้วกันเนาะพี่ชลิตาพี่จินตนาแล้วก็พี่อะไรอีกหลายๆคนนะครับนะของสายรุ้งเป็นแอดมินก็จะขึ้นชื่อทั้งหมดเลยว่าใครชมใครแชร์บ้างใครกดไลค์บ้างสายรุ้งจะขึ้นหมดเลยนะจ๊ะโอเคเนาะอ่ะผ่านไปสำหรับเปาสหพัฒน์นะครับนะพี่วันตามมาเรื่อยๆนะครับ ตามมา
อ๋อเหรอ
หนุ่มน้อยมานี่เลยนะครับ
ว่าจะวิ่งมาชนเรา
เอาล็อกไหนที่เขาจะไลฟ์สดเมื่อกี้นะ